พี่เทลพี่เทล
ไม่เป็นไร
พี่เทล
ไม่เหรอ
พี่เทล พี่เทล
กูดูเนี่ย เยสเอาดี
มันทำอะไร
ๆเยสมันจะซื้อ
มันจะซื้อ
จะซื้อเหรอไอ้กอลัม
ฟัง
อะไรนะซื้อแล้ว ซื้อแล้วเหรอ
เฮ้ย
มาซื้อแล้ว เท่าไหร่ เยสแม่ น่าจะ
คือตอนเนี้ยเราต้องให้กำลังใจบาสนะเพราะว่า ไอ้บาสมันอาจจะติดโควิดจากผมไปเพราะว่าตอนนั้นผมไปนอนบ้านมันแล้วมันก็เป็นโควิดเลย
ที่เรายังไม่เอานะ
ดูเฮียหลวง
ไอ้หลงจีนทำเหี้ยอะไรมันนะ
พี่เทลพี่เทล พี่เทล
อุ้ยไอ้เหี้ยบ้องจะซื้อแมว ตัวน่ะ
มันจะซื้อแมวเหรอ
เออถ้ากลับไทยไปมันจะซื้อแมวตัวนั้น
ตัวเท่าไหร่
ไม่รู้อะ สี่หมื่น
โหยบ้องจะซื้อแมวตัวสี่หมื่นรวยเนาะ ม้าไม่มาครับ ทีนไปไหมคีระต้องโดเนทหรอถึงจะอ่านไม่คือ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับว่าผมผมก็ไม่ได้อ่านทุกคนเหมือนกัน
อ๋อ
เฮ้ย
หลอด
ฮัลโหล
Hello bro
ทุกทุกคน
เฮ้ยหลอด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 
ฮัลโหลบ้องฮัลโหล
เฮ้ยหลอด
เออเอาที่หันหน้าไปทางไอ้นี่บางนิดแม่งหัน
เออ ได้ ฮัลโหล
อะไร วันเวลา เยสกอลัมหลวงจีนตัวมึงหนาขึ้นไปไหนกอลัม
รออะไรอ่ะ
ใช่เหรอแดกเยอะ โอ้โหพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจ ว่าแล้วตัวอย่างกับหลวงจีนแบบพวกฝึกไปในป่า
ร้อนอ่ะ ทีนมาผมไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้ไม่ได้ถามน้องมาเลย
โอ้ย ตัวไม่ได้
ดูตัวดูตัวบ้องดิ
โอ้มึงดูมันแดกเลย น่าแดกเยอะขึ้นอ่ะ
เจอบอสยังยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยครับรถยังไม่มาเลยเนี่ย
อย่างนี้อ่ะ ว่าเลยกัน
พี่เทลพี่เทล
พวกหลวงจีนจริงไหมบ้าง
ไอเทลขอขอยาดมหน่อยเทล เทลขอดูยาดมหน่อย
นี่
เทลขอหน่อยขอหน่อย
เดี๋ยวดมคนเดียว
เร็วๆขอหน่อยขอหน่อยไม่ได้
กีฬาเป็นไรอ่ะ
ขอหน่อย ขอหน่อยเทล เร็วเทล
เฮ้ยเป็นไร
เทลขอหน่อย
เจ๊ดูสบายอ่ะก็รับแล้วแฟนมึงอ่ะแฟนมึงอ่ะ
เทล เทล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 
เฮ้ยคนดูพันสองไปละ
อะไรนะ
ขอยาดมหน่อย
ถ่าย TikTok อยู่ มึงเข้าไปถ่ายด้วยดิมึงเข้าไปถ่ายด้วยดิ เจ๊ถ่าย TikTok อ่ะเย้
คนดูเข้ามาทำไมเยอะแยะวะอย่างร้อนเลยเข้ามาดูดูดูพื้นเหรอ
ไม่แล้วสรุปเป็นไงไม่ได้กันหรอก
ดูมันกินดิ
เนื้อหมาเหรอวะ ฮะ อะไรนะ
เปิดหน้าเทลโอนสิบบาทคุ้มจัด
อะไรนะบ้อง
เทลพี่เทลพี่เทลเอาเทลกล้องหน่อยเทล
อะไร ใช่เหรอ รองเท้าอะไรวะ แต่รองเท้าไหนหลุยอะนะ กุชชี่ เย้มึงดูดิ หลวงจีน
ไอ้บ้องเหมือนพวกไม่ไม่ไม่พาจีนก็เหมือนแบบพวกมาเฟียจีนอะ หัวโล้นๆแล้วแบบ หุ่นเป้งๆอะ
ฮะ ว่า เออ
ระวังเอ๋อเลยครับไม่มีอะ
เออ มันบอกตัวมันอยู่ไทยมันน้ำหนักแปดสิบ มันไปจีนมันเก้าสิบเอ็ดอ่ะ เวอร์จัด เลย น้ำหนักของฟอรัมสัตว์สงวน
เดี๋ยวผมเข้าไปขอถ่ายรูปเหรอ ไอเทลเดี๋ยวมีคนเข้ามาขอถ่ายรูป
คนขับมา
คุณขับมาแล้ว
คนขับรถคันนั้นอะไปถาม
ไปถามดิ ไปถามดิ
ถามมะ
ไปถามดิว่าไป
มึงเอาไปถามกูไปด้วย
ไปดิ
อะไรนะ
ต้องถามเขาว่าอะไรอ่ะ
ใช่สี่สิบเจ็ดสิบสี่หรือเปล่าครับ
ไหน ใช่อะไรนะ
เจ็ดสิบสี่ ใช่วะเราเราซื้อตั๋วเจ็ดสี่อะ
เออ
เออ ถามมาดิ
เจ็ดสิบสี่เหรอ ต้องมึงมึงมึงบอกเขาดิ
อุ้ย
<laughs>
ใช่เจ็ดสี่
ใช่ปะ ไอเดี๋ยวหล่อไหม
อย่า
สรุปได้ไปวะ
ทำไมไม่ได้อ่ะ กูยา เฮ้ยโควิดจะรังเกียจ
เฮ้ยฮะอะไรนะ
เฮ้ยคนนี้ไม่โควิดครับ ไม่เป็นไรยา ไม่เป็นไร
เยเดียนีออนก็ไปวะ
ไปนะ
ไอ้พวกไอ้นีออนอะ
อะไรเนี่ยเอาไป ไอ้ยี่ที่หน่อย
เออไปที่บ้านร้อนได้เหรอ
โอ้ยร้อนร้อนกว่าเดิมเลย
เนี่ย ไม่ใช่
อีโซเก อา อา
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ย
น้าคิวตัวอย่างใหญ่อะ
มีมุมใหม่ให้ดูละ
มาดูน้าคิวเนี่ย
คุณดูดูนะคิวดิ
โอ้ยเหี้ย
อย่างอ้วนนี่เหี้ย
อะ กล้าม
กูด่าตัวเอง
อ๋อโอเค ไปถึงเดี๋ยวกูโดนเขาใส่อ่ะ
น้าคิวกล้ามโคตรเยอะ กูนึกว่าซุปเปอร์บัส
เหี้ย
เออน้าคิวแอบเหมือนซุปเปอร์บัสเนี่ยน้าคิวแอบเหมือนนะเนี่ย
ดูดิ ดูขา
น้าคิวแอบเหมือน
โอ้ยแม่งเตะทีตายอ่ะ
<laughs>
ตายหาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เราสี่คนต่อให้ทั้งแก๊งอ่ะ
อีโซเก อา
ดูเมลี่เวทได้เด็ก
อีโซเก
หลอด
มีมุมใหม่ให้ดูละ เทลบอกว่าโอนหนึ่งพันเดี๋ยวโดดน้ำโชว์ ใช่ไหมเทล
นะ
โอนหนึ่งพันโดดน้ำโชว์
เอาดิหนึ่งพันโดดนะจริง
เย้
อ่ะแล้วเดี๋ยวกูให้ดู ให้ดูอ่ะ กูอยากให้คนดูเลย
เวลาไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ยืนอะไรนะเฮีย
อะไร
ทะเลาะกับเมีย
นี่เข้าเข้า อันนี้ใคร
กู
แล้วเขาเห็นเหรอ ไม่
มันยาว
คนดูคนไหน
มาถึงหมอชิดก่อน
เอาไปเลยยี่สิบบาท
ร้อยหนึ่ง
ไอเทลมันไปไหนแล้ว ไอเทลมันไปไหนอะ
เทลไปฉี่ ไม่ใช่หนุ่มก็ไปฉี่
คนดูผมมีอะไรจะบอก คนดูว่าพี่สจจะโกรธว่าผมลืมเสื้อ LUCKY ไว้ที่บ้านไอ้บ้องอะ
กูไม่ได้เอามา น่าจะหาอะไรมากินแล้วอ่ะ หิวอ่ะ ก็
ผมผมลืมเสื้อ LUCKY ไว้ที่บ้านไอ้บ้องเสื้อฮูดอะ แกเอาปืนจริงไปด้วย ใช่เหรอแกเอาปืนจริงไปด้วยเหรอ เมื่อไหร่รถจะมาวะ ร้อนมากเลยตอนเนี้ย อยากมีคนแบบ พัดลมให้อ่ะ
หาคนพัดให้ ร้อนจริง
ผมอยู่หน้าพี่อ่ะ ไหนคนไหนน้อง ยกมือดิ
ตัวเกาหัวก่อน เออคนที่จับโทรศัพท์แล้วเหรอ
ไหนวะ
ไฟเขียว
ไม่ใช่หรอก
นักกล้ามนะตรงนักกล้ามนะ
มีคนดูบอกว่าเนี่ย เฮ้ย คนดู อ่ะหยอกเล่น
เนี่ย ร้อนจริง
ร้อนจังวะ
ร้อนมาก จะเป็นลมมาแล้วนะ
คนดูพันสามมานั่งดูข้างหน้ากูเนี่ย เดี๋ยวกูกูนั่งเปิดเลย
ไม่ดูตีขนมมันนี่เลยหรอ
กู เออไม่มีใคร stream หรอวะแก๊งเราอ่ะ
มาดูคิดถึงมึงไง
<coughs> อ๋อไม่มีใคร stream เฮ้ยอะไรอ่ะรถมาแล้วเหรอ
อ่ะ
รถมาแล้วปะเฮ้ยเขาไปหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยนู่นไงกรุงเทพพัทยาเห็นปะนั่นน่ะ
โวยดูเหี้ยแจ๊กคนเดียว
เราเราเอาเราบัตรเรามาดูดิเอาบัตรมาดูดิ เดี๋ยวโดนแย่งที่นั่ง
ไม่ไม่รู้ว่าบัตรอยู่ไหน
บัตรเราต้องเอาบัตรไปให้พี่เขา ใช่ปะมันกรุงเทพพัทยาปะ
ว่าใช่
กูก็ว่าใช่เหมือนกัน
เจ็ดแม่รถกูไอ้เหี้ยเอ้ยได้นั่งข้างหน้าวะ
ไอ้เฮียจีนมึงดูกูไหมดูอยู่ไหมเนี่ยไอ้เฮียเจ๊กมึงรีบกลับมากรุงเทพพัทยามาแล้ว วิ่งไรละบัตรไม่ได้อยู่ที่ผม โอ้เขานั่งกันหมดแล้วผมว่าได้นั่งคนเดียวเชียวเลย
โอ้ยเหี้ยจีนเอ้ย
กูว่าถ้าได้นั่งแยกนะ
ก็ได้ไปนั่งคนเดียวชวน
กูจะคุยกับคนดู ไปถามเขาเหรอ เออไปถามเขาก่อนว่าเราไปถามกูไหม
เออ
ของไม่หายอะ
เออ
เดี๋ยวกูไปถามให้ปะ
เออ
ถามว่าอะไรวะ เรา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 จะไปไหนนะ
พัทยา
ไม่หาดอะไรอะไร
หาจอมเทียน
หาดจอมเทียน
โอเค
หาดจอมเทียนใช่ปะ
ลองไปถาม
หาดจอมเทียนใช่ปะ
เออ มึงก็ถามเลยอันนี้ใช่เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่เหรอ เจ็ดสิบสี่หาดจอมเทียน ช่วยจำด้วยนะ พิมพ์ไว้หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวลืม กรุงเทพหมอชิตเมืองพัทยา คนขับอยู่ไหนวะ พี่ครับ คันนี้ใช่ไปหกสิบเจ็ดสิบสี่ป่ะครับ
ลองถามเขาดูคนขับเขาอยู่นั่น
คนขับอยู่ไหนครับ
นั่นไงยืนเสื้อสีฟ้าเนี่ย
ขอขอโทษครับขอโทษครับ พี่ครับอันนี้เจ็ดสิบสี่หรือเปล่าครับ
อะไรนะ
เจ็ดสิบสี่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับเจ็ดสิบหกครับเจ็ดสิบสามห้าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ หน้าแตกเลยเฮ้ยไม่ใช่ แม่งรถเมื่อไหร่จะมาวะ ขอทางหน่อยครับ เฮ้ยพี่เทล
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่เจ็ดสิบหกทำไมเขาไปเจ็ดสิบหกแล้ววะมันเจ็ดสิบสี่
ฮะ เขาไปพัทยาเลยอะ
โอ้ยกูร่อนวะ
ก็เราเราน่าจะเลือกผิดอ่ะ
โต
โอ้
พี่เนว
ย
It's okay
เฮ้ยเราเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> อ่า
คนดูว่าสอ
It's okay <laughs> อ่า
เฮ้ยอ่ะ
It's okay
เฮ้ย
แต่เราต้องไปเร็วกว่านี้นะไหม
เฮ้ยร้อน เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ารถมาเราต้องรีบแหละ
เออถ้ารถมาต้องรีบเลยอ่ะ
เพราะเขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วเขาไม่เกี่ยวกับเรา
เช็คเวลาเอ้ยเอาเอาเอาใบคิวมาดูดิเอาใบคิวเอาใบมาดูดิเทล นี่อะครับคือ
แต่คนดูดูให้หน่อยดิ
มันเป็นแบบนี้อะครับก็คือคือยังไงอ่ะ
รถจะมาถึงบ่ายสองเหรอหรือไง
ไอ้ทอทหารนี่ทะเบียนเหรอวะไม่ไม่ใช่ดิไม่น่าใช่
รถจะมาบ่ายสองหรืออะไร
เอ้ยไม่ใช่ทอทหารทอธงเนี่ย มันคืออะไรวะเลข
เขาบอกอะไร ถึงก่อนบ่ายสองหรือมันมาบ่ายสองเป๊ะ
อีกหนึ่งชั่วโมงบ่ายสอง เอา ดูไม่เป็นน่ะเนาะ
เขาบอกอะไร
รถออกบ่ายสอง
รถออก
เออ
มาก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้รถออกหรือรถมา รถรถรถออกบ่ายสอง เฮ้ยปวดท้องอ่ะเพื่อน
เอาดีๆสละ
ปวดท้องอ่ะ
ทางซ้ายเลยป่ะ
ปวดท้องอ่ะไปห้องน้ำปะ
เข้า เอาเลยป่ะ
ไปไปห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย ร้อนอ่ะ ไม่ไปแล้วดีกว่าวะ
ห้องน้ำร้อนป่ะ โอ้ร้อนมากเหี้ยกู กูจะตาย
ใครแม่งพิมพ์ อะไรบึ้มบึ้มอะไรวะ ร้อนเนี่ยตอนเนี้ย ต้องถามคนขายบัตรว่าถึงยังเขาจะบอกเวลาอีกกี่นาทีแล้วจะถึงเพราะคนขายบัตรเขาติดต่อกับรถโดยตรง
พี่แตกบนรถดีพี่
อะไรครับอะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไร
พี่แตกบนรถ
พูดอะไร พูดอะไร
พี่แตกบนรถ
<laughs>
มันโกนมากเลยว่า
โอ้ร้อนนะ
ลงไปแล้ว
เอ๊ะอันนี้ของมึงเหรอ
เออของกู มาดูด้วยดิ หนึ่งขีด เฮ้ยหลอดเลย ไอจี
อีนี่ใครก็ไม่รู้
โทรศัพท์ไอหลอดนะครับโทรศัพท์ไอหลอด
อีนี่ใครก็ไม่รู้นะกูจะอันไอ้กูจะ unfriend มันไปอยู่นะ ถ่ายรูปไอ้เหี้ย
ก็ตูด ไอ้ตูดตูด
ถ่าย ถ่ายรูปมาทีแม่กูทะเลาะกับเมียทุกรอบเลยไอ้เหี้ย
ตูดตูด
เมียกูมานั่งดูไอจีอ่ะ
ดูอะไรเนี่ยตูด
ไอเทวอะไร
กูเอาออกแล้วนะ
อะไรเทวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่รู้เลยมาติดตามมามึงดูมันลงรูปแต่รูปเหี้ยอะไรเนี่ย ไว้อัปปีจัดเลยเหี้ย
เดี๋ยวไปว่าเขาเพื่อน
ไม่รู้มันจะฟอล
แม่นามาที่มาดู ไอหลอดร้อนร้อนเอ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  อืมดีนะ ดีนะกู
ร้อนจังเลย
กูไหวพริบทันไอ้เหี้ยนี่มากด วาร์ปอะไรวะ
ร้อนจังเลย
ตอนนี้หิวข้าวด้วยอะครับหมดแรงแล้ว ถ้าผมเป็นอะไรไป
อะไร นั่งรับฟอร์จริงกันดูแบบ
It's okay อ่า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  It's okay feeling good อ่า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  อาลีมีไลมีลามันโลมันโลมันเล feeling good เออเดี๋ยวเดี๋ยว คุณดูไอเดียวดำดิ ท่าแท้ของมันนะครับไอ้เหี้ยติ๊กเนี่ย อืม
ร้อน
กล่องพังหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย คุณหลอดพาอะไรมาบ้างครับ iPad เฮ้ย คุณหนุนพาอะไรบ้างครับ พี่ม้าทำไมไม่ไป
ไปหาน้องมิลินครับ
ม้าบอกว่า
ละผิด อันนี้เข้าตัวเองเนี่ย หันกล้องเข้าตัวเอง
ทำไมอะ
หอม น้ำหอมบัวมา โคตรหอมมานะอ่ะอันละ โฆษณาเลยหอมจริง จากใจคนไม่ได้กิน
อย่าลืมเอาบ้องกัญชาไปนะครับ ไม่มีครับน้อง
ไม่ถึงโดดน้ำชุดเนี้ย
อะไรนะเทล เทลอะไรนะเทล
ไม่ถึงโดดน้ำชุดเนี้ยแหละ
อะไรนะเทล
รู้ที่ไร
เหมือนจะหลับต่อหน้ามันอะ <laughs>
อะไรอะเนี่ย
เปิดหน้าเทลเดี๋ยวโอนหนึ่งพันเลย เทลเปิดหน้ามึงเดี๋ยวโอนหนึ่งพันเลย
ไม่เอาไม่
จะให้กูลุกไปปะ
ดูดิใครเอากูลงก็ไม่รู้
ดูความจริงกับความฝันนะครับ
มีไอไอไอหนุนบอกเขาไหนไหนไหนดูดิ
เออดูดิทุกคนใครเอาผมลงก็ไม่รู้
ไหนวะเอ้ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวตัวจริง
เอามาดูความจริง เออ
ตัวจริง
ตื่นนะครับตื่นเลย
ตัวจริง ตัวจริง ตัวจริง
แล้วตื่นมาพบกับโลกความจริงนะครับ